โตโมสวัสดีทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไลฟ์เจ้าแม่แมวดำ Kurolumi Wafer ฮะ
ช่วยด้วยแม่
อะไรอ่ะ
ฮะ
ไหนอะ
อะไร อะไรอยู่ไหนบักแมว บักข้อศอกหมาเอ้ย บักแมว ไม่มีอะไรเดินเลย บักแมวไปไหนแล้ว อุ้ยเหี้ย
Hello.
ว้าย โอ้ย เอาของไปเก็บดีกว่าชัวร์น้องเมลน่าจะไม่รอดแล้วทุกคน มาถึงยังไม่ทำอะไรเลยมันให้เราล่อมันไปหาทางกระโดด หลบครับอ๋อแล้วเราย่องไปมันจะได้ยินไหม คงไม่ใช่ไหม
Hi.
จะเข้ายังไงวะ
พลังอันดำมืด
แค่ประตูก็หลอนแล้วเนี่ย
สวัสดี นี่มันเหมือน
โอ้ทาง
ตาม
อุ้ยเหี้ย
อย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามันพี่อย่ามอง
อะไรปัตตา
เอาไปพี่ชายเอาพี่ชายฉันไป
เอาขึ้นมาเอาไอ้หน้าขึ้นมาด้วยไอ้สัตว์ประหลาด เป็นอะไรวะ
มันไปไหนแล้ว
เราพี่ชายเราไปแล้วพี่
เอ้ยเอาน้องกูขึ้นมาไอ้แว่นมึงอยู่ไหน นั่นเสียงโทรศัพท์เข้าดูตามเสียงโทรศัพท์เร็ว
ฮัลโหล เฮ้ยพี่มันอยู่แถวเรามันอยู่แถวเรา ตัวที่มันเอาพี่หน้าเราไปอ่ะพี่ มันอยู่แถวนี้พี่
ไอตัว
เฮ้ยเหี้ยตัวอะไรไม่รู้กูไปแล้ว
ไม่รู้กูเข้าแล้วไอ้ดูจุ๊บซ่ากูกระตา ว้าว สมราจัดกระดูก ที่น่าจะรู้วิธีรับมือมันไปแล้วนะ ไม่รู้เลย
เอา
โทษทีที่กดผิด
ไม่มีอะไรเลยอ่ะมันไม่มีอะไรจริง
ดำนี่อะไรอุ้ยเชี่ย
อย่างนี้โอ้โหไอ้เหี้ยห้องเดิม
ปิดประตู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 
โอเคถ้าผมหรือพี่ตายเรากลับเลยนะโอเคไหม
เชี่ยไม่ยินกูแน่เลย
จะ6 โมงแล้วอ่ะเรากลับกันดีกว่า พี่กูไปแล้วกูต่อย ไปแล้วกูอยู่แล้ว เฮ้ย What the fuck? เฮ้ยยักษ์โอ้โห
ขอโทษ ไม่ไหวแล้ว พี่ขอโทษ พี่ขอโทษพี่ขอโทษ โอ้ย
ตัวอะไรอะตัวขาวๆ
เฮ้ยตัวไหนตัวใหม่เอออุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเฮ้ย
ปอมัน อย่าลืม
เฮ้ยอุ้มมันแล้วน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ชิบหายละลางไม่ดีละ
เขากำลังดีใจกันแหละ เขาไม่ได้รู้ข้อมูลที่เวเฟอร์ได้จากในแชท
อย่าเอามันมาใกล้พี่มันอาจจะระเบิดแต่เราก็ได้
สวัสดีจ้าหนู
น่ารักเชียว
อาจจะเป็นระเบิดชีวภาพก็ได้พี่
เอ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  เอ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 เมลไปถือไหม
เออไม่เป็นไรพี่ผมกลัว
อ่ะ กดคลิกซ้าย น่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย แล้วพี่หนานไปไหนพี่เวฟ
ไม่รู้สิ
กูไปหวันแล้ว
พี่เราเอานี่ไปอวดพี่เขาเดี๋ยวไป
ฉันกำลังดูพวกนายจาก
ไป
ออกตรง
บนฟ้า
หา
ไหนพี่
อยู่นะ
ทางออกไอ้เหี้ยลืมแล้วออกทางไหนวะ
นายไม่รู้อ่ะ
มันมืด แล้วตะปอนน่าจะน้อย
ไม่ใช่ทางนี้อ่ะ
ลงมาจากตรงไหนอ่ะ
เด็กสนุกเลยนะพวกมึง
ไอ้เหี้ยนี่ตันทางไหนวะ
ตรงโน้นเปล่า
ถ้ามันร้อง
เลี้ยวขวาเปล่าพี่
อะไรพวกนี้กรี๊ดมันจะเป็นคอนเทนต์ที่ดีมากทุกคน
อันนี้ไงนี่ไง
ซ้ายขวา
ลุ้นกันดีกว่ามันจะร้องไหม
นี่เมน
ร้องดิวะเด็กเป็ด
น่าอยู่ไหนอะพี่
ข้างล่าง
โอ้มืดอย่างมืดเลย
ร้องดิวะ ร้อง
โอ้เจอของ
ร้อง
สี่
ทำไงมันถึงจะร้องทุกคนมันต้องแบบ เดินไปเรื่อยๆเหรอแบบว่าอะไรอ่ะ
โอ้มีของด้วย
อีกชิ้นหนึ่งเก็บหน่อย
พี่ถือเด็กได้ไหม
ไม่ได้เต็ม
เอาไม่ได้ ไปไหน
ไปกลับยานกันเถอะ
คือ น้องถ้าเอามาอยู่ข้างนอกน้องจะกลายเป็นร่างทองโอเค
ไปเรากลับแล้วมีของเราเต็มแล้วพี่เรากลับกันดีกว่า
กำลังลุ้นอยู่ว่าเราจะได้เห็นฉากนั้นไหมเรามาลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะถือจะมาถึงยานหรือเปล่า อยากให้มันถือมาถึงยาน เอาไปเร็วเร็วเร็วอยากเห็น กูชี้อย่างนั้นแหละดี นั่นแหละ
เขย่าเขย่าเขย่า
มันหลอกมันจะระเบิดพี่มัน
ตาย
เอามันเดินมันเดิน
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย ทุกคน ปอมันอย่าลืม
เฮ้ยอุ้มมันแล้วน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ชิบหายอาจจะเป็นระเบิดชีวภาพก็ได้พี่
เอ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  น่ารักอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
โอ้เยี่ยมนี่แหละที่อยากเห็น
เหี้ย
ตาม
ตายห่าหมดเลย
กลับไปเสมอ
พี่น็อตก็ตายพี่น็อต กูก็ว่าไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ย เด็กเหี้ยเด็กเหี้ยมันกัดคอพี่
ปวดท้อง
พี่น็อต
โอ้ โอ้
แม่งบอก
โอ้
ว่ามันร้องไห้ให้เขย่าเขย่าพี่ผมว่าเขย่าแบบไอ้เหี้ยเฮ้ยกูมันแปลกๆว่าพอแม่งวางปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาเลย แตกหมดเลย
นี่กำลังจะเอามาอวดเลยสรุปกูโดนวางยา
กูจะย้อน flashback ให้นะกุจิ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 
อย่ารอด
จะมันไอเด็กเนี่ยละคุณ กูรู้แล้ว อย่างนี้กูรู้แล้ว โอเค
เราแม่งใต้สะพานดัก
ร่วงเหมือนกันเว้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้ดิ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขยับได้
หุ่นอะไรอ่ะ
มันขยับได้นะ
ไม่รู้ขึ้นได้ไหมอ่ะขี่ได้ไหมอ่ะ
Easter egg เฉยๆป่ะน็อตมันคงขยับไม่ได้หรอกเมื่อกี้คือไข่อีสเตอร์ครับ อ้าว
ฮะ
เมื่อกี้คือไข่ อีสเตอร์ครับ
What the fuck
ไอ้น็อตมันกระโดดลงไปในรูอ่ะเออ ไม่กระโดดจากตัวนี้ลงไปเว้ยไม่กระลงรูพอดี
Holy shit
Holy crap ไปนู้นดีกว่าเราไปนู้นดีกว่าตรงนั้นน่าจะตัน
มาเรียงกันเลยมา
พร้อมหรือยังสวัสดีฮะน้องพีทสวัสดีฮะ
Oh my god
ทีละคนเหรอ
แค่คนเดียว
กินที่ทีละคน
เราต้องมาเราดูดีกว่ามันจะเลือกใครใครจะอร่อยที่สุด
ใครจะอร่อยที่สุดโอเค
<laughs> อย่าบอกนะว่า กู
ผมน่าจะอร่อยกว่าพี่ดูตรงละ ผมอร่อยกว่าพี่แน่นอนต้องเป็นผมพี่ เอ้ยอย่าแย่งผมดิผมอร่อยกว่าพี่
ไอ้กูกลัวกูอร่อยกว่าไอ้เหี้ย
ผมอร่อยกว่าพี่ดูดิผมอร่อยกว่าดู
กูว่าอร่อยที่สุด กูเนี่ยกู
ผม ไม่ผมอ่ะผม ไอ้ไม่ผมอ่ะพี่
หรือว่าเราสองคนไม่อร่อยนะ
เออว่ะ
สวัสดีฮะน้องวิทย์สวัสดีฮะ ไอ้จ้ากูอร่อยอ่ะ
พี่อร่อยว่ะเออพี่แม่งอร่อยสุดๆเลย
กูอร่อยกว่าบอมเบล
เหงา
อะไรวะเนี่ยอยู่ก็มาแข่งกันอร่อย
อร่อยกว่า
what the fuck
สรุปคนอร่อยสุดผม
อร่อยกว่า
ไม่ออกมาผมก็ตอนนี้
ไอเบลไม่อร่อย
เออ ไอ้ไม่อร่อย
ไอเบลไม่อร่อย
ไอเบลไม่อร่อย
ไอเบลไม่ได้เติมผงนัว
ไม่อร่อยแน่เลย
เดี๋ยวพอเราเกิดเราล้อมันนะไอเบลไอไม่อร่อย
ไม่ออกมาสักที
ไอ้วิวไม่อร่อยว่ะไอ้วิวไม่อร่อย
โอ้ไม่อยากกินไอเบลอ่ะ ลืมตัดคลิป ชิคุชีนะโอ้
ไม่อร่อย
ไอเบลไม่อร่อยอ่ะ
ไอเบลไอไม่อร่อยไอไม่อร่อย ไอเบลไอไม่อร่อย
เบลไม่อร่อยอ่ะเบลอ่ะ
ไอเบลไอคนไม่อร่อย
เหี้ยกดเป็น10 รอบไม่ออกมา
กี่โมงแล้ววะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ล็อก
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทางไหนวะเนี่ย ชิบหายละ อย่าทางไปไม่เจอ โอ้แย่แล้ว นี่ปะวะใช่ ทางไหนวะเนี่ย ทางไหนวะอ๋อนี่ไงเชี่ย ก่อนเต้านอน โอ้ มันน่ากลัวทุกคน แต่ว่าได้ของมาชิ้นหนึ่ง เอออ่า อ่า อ่า Oh my god. Oh my god. Oh my god. Holy. Holy. โอ้ย
กลับมาที่เดิม
ตรงนี้อุ้ยโอ้โหเต้านอนอีกแล้ว
เจ้าน้อยอีกแล้ว <laughs>
เต้านอนอีกแล้ว
ทางไหนอ่ะ
เจ้าน้อยอีกแล้วเจ้าน้อยอีกแล้ว
ขวาไหม
ขวาปืนอ่ะ
โอ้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 
อุ้ย ขวาก็ปืน
อ๋อปืน โอ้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 โอเอนะโอเอนะจุงจุงจุงจง เอาโอโตโอมันไม่ร้องดิ
ชิบหายแล้วเจอตัวใครตัวมันนะ
โอโอนะโอโอนะ แต่น้องไม่ร้องไม่ร้องนะโอโอโอจีจะมาทุ่งนุ่มพวกเราวักมาพวกเราด้วยกัน อย่าร้องเลยนะโอจามี ว้า
เอียแล้ว
ย ไปดีกว่า
แต่ร้องไม่หยุดด้วยนะประเด็นน่ะ
ตัวใครตัวมันนะเมื่อกี้
ต้องเดินลงอ่ะถ้าขึ้นบนนี่พี่ว่าตกนะพังนะ
พี่ไม่อยากเดินลงเลยอ่ะ พี่อยากเดินผ่านตรงเนี้ย พวกมึงดูข้างหน้านู้นสิตรงข้ามมันอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ ตัวอะไรมันพุ่งชนอ่ะ
ขากลับอ่ะขากลับอ่ะไม่ควรขึ้น ขา
กูถือของอยู่
โอ้โห อย่าถือของให้มันเห็น
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เออมันจะขโมยของพี่มันจะขโมยของพี่
วิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็วทุกคนต้องวิ่งแล้ว
มันตก
โอ้ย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 มันผลักผม
พี่จะบอกว่ามันมี ไอ้น็อตไอ้น็อตเร็วเข้ามาเข้ามาอีกคนอะ
โอ้อะไรวะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตัวอะไรอ่ะ
ยักษ์ยักษ์ขึ้นเลยขึ้นเลย
แล้วขึ้นแล้วพี่ เดี๋ยวผมพอก่อนนะเดี๋ยวขอไปเล่นยาก่อนนะ
ได้ได้ได้
ยักษ์เหรอโอ้ยจริงด้วยยักษ์จริงด้วย เริ่มเลยเหี้ย ไม่เอาไม่เอาแล้ว
เอางั้นเหรอพี่
ฮะ
เอางั้นเหรอ
เอองั้นแหละเราจะได้มาในบรรยากาศดีไงเราได้มาสุ่มหาหุ่นยนต์ต่อ
ใครข้ามก่อน
เองข้ามก่อนเลยเองมีของ หุ่นยนต์อาจจะอยู่ใต้น้ำเหรอแต่ว่ามันไม่มี
โอ้โหไล่พวกนกพวกนี้มันอะไรเนี่ย อ้าว
อ่ะอ้าว อ้าวของอ่ะ อ้าว อ้าว อ่ะ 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 ต้องเข้าไปแล้ว โอ้โหเข้าคนเดียวด้วยคน ภาวนาเจ้าแม่ด้วยนะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอุตส่าห์เจอของแล้วว่า แม่งเอ้ย แกล้งกันปะเนี่ย โอ้ มันโดนแกล้งเลยอะ โอเค โอ้โหทำไมตัวมันหนักเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย เอา what เออ นี่จ้า โอ้ โอ้ อะไรอะ ปล่อยนะเว้ย ปล่ อยนะเว้ย ไอ้ ปล่อยนะเว้ย โอเค ต่อชีวิตได้ละ
อ่ะลง
เห็นต่อหน้าต่อตาเลยผุดขึ้นมาจากดิน
ไปเราของกัน
ได้ไปดาวรับแล้วเย่ไหนเออว่ะรับจริงด้วยว่ะน็อตโอ้อะไรวะน่ะโอ้
เยี่ยมีหุ่นยนต์หุ่นยนต์
what the fuck หุ่นยนต์ ยังไง กูไปไงอะ
นี่ข้างหน้าก็หุ่นยนต์
แล้วกูไปไงอะ โอ้โห what the fuck is that จริง แล้ว
เฮ้ยมันเห็นเราเหรอ เอ้ย
เราไปไง เราไปไงครับทุกคน คุณคิงผมต้องไปยังไง
อะไรอ่ะ
ผมต้องไปยังไงอะ เพราะมันกำลังเดินไปหามึงนะ
กูออมยาแล้ว
แล้วผมต้องไปยังไงก่อน
มันอยู่ข้างหน้าได้เลยทางเข้าใช่ปะ จูไปพี่จูไป
อ๋อมา เขาบอกว่าเรามาโดยที่ไม่รู้มันเป็นสุริยุปราคา แล้วเราปิดไลฟ์กันตรงนี้เลยไหมเพราะไงเราก็ไม่รอดน็อต
ว่าเราเข้าไปคอนเทนต์กันก่อนพี่
แต่มันเดินไปแล้วนะ
ไปเถอะเร็วเร็วเร็วพี่จะวิ่งมาแล้วออกมาออกมา ขวาดีกว่าไปขวาไปขวา
Hello.
เฮ้ยมันวิ่งมา แล้ว
What the fuck is that? What the fuck is that? What the fuck is that? ไม่ต้องทำยังไงน็อตมันอยู่เต็มเลยน็อตไอ้น็อตมันอยู่
นี่เอ้ย
ไป
ถือหมดได้ไหม
พี่ถือหมดเนี่ยแล้วถามว่าเจ้าแม่จะกลับยังไงทุกคนถ้าเกิดว่าถือดึงพลังงานออกแล้วไอ้พวกนี้มาขยับ เชี่ยมดบ่าย 3แล้วถึงจะขยับเลย เราต้องรีบไปนะ
ขยับ 4 โมงเหรอรอดูขยับไหม
ตอนเย็นไงรอตอนเย็นไงตอนเย็นเราก็ขึ้น พี่ว่าเราไปถึงนู่นอ่ะเย็นพอดีเชื่อพี่ว่า
ถูกไหม เออ ไอ้เหี้ยขยับแล้ว รอก่อนถ้ามันเห็นเราพี่เราต้องวิ่งนะ
พี่ว่ามาแล้วเนาะ
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้วแอบ เหี้ยอย่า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 ไอ้เหี้ยมันเห็นแล้วอ้า
น็อตพี่ผมไม่รอด ผมไม่รอด พี่ผมไม่รอด
วิ่งมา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 วิ่ง
พี่ผมไม่รอดนะน็อต
ไอ้เหี้ยมันเห็นแล้ว รอดไหมพี่รอดไหม
กูมาแล้ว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  ปิดดิปิดปิดดิว่าปิดดิว่าไป
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยมันกระทืบมันกระทืบเลยจะตายโอ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตาย
โอ้โอ้ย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 
มันเดินผ่านแล้วจะตายเหรอ
โอ้ย โอ้
เดินผ่านแล้วโดน damage เหรอ
เออ อุ้ยได้200 กว่าพอดีเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
สุดท้ายไอ้เหี้ย
มรณะจริงๆ
โอ้โหไม่อยากเข้าเลย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยพี่ไม่เคยเจอ อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยกับดัก ระเบิดไข่ระเบิดอันนี้กับดักนะบนนี้ คฤหาสน์อ่ะอันตรายเหมือนกันนะ มันจะมีตัวปืนอ่ะแต่เราไม่มีอาวุธกันเลยอ่ะ ทัน
ไม่เคยมาตรงนี้เลยว่ะมีที่ใหม่ๆ
ผมเคยมาอยู่พวกคฤหาสน์อ่ะ
ตรงนี้มีทั้ง พี่ไม่เคยมา
ถ้าเล่นถึงด่านหลังๆอ่ะ
อ๋อ พี่ไม่เคยนี่ครั้งแรกนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
แพทเก่านะ
ตั้งแต่ทำงานบริษัทเลเทอร์เนี่ย
นี่ลูกบอล
บินมาแล้วน็อต บินไปไหน
บินไปไหนอ่ะ
นู่นไงอยู่บนอ่ะ
ตัวอื่นขยับอ่ะตัวอื่นยัง
หรือว่ามันแค่หลอกเฉยอุ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วขยับแล้วเว้ย อ๋อขยับประมาณกี่โมงวะบ่าย
ขยับ
3จริงด้วย
เริ่มขยับใช่ไหม
ลองให้มันเห็นดูจะลองทำไมฮะลองไปแล้วไงเมื่อกี้2 รอบ
เปิดไฟละมันเปิดไฟหาละ
อ๋อ
นี่กูอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอตัวที่บินข้างบนอ่ะมันเป็นแค่พ็อปไปว่าอุ้ยน็อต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 ปิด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 ประตูไอ้น็อตขึ้นไปขึ้นไปขึ้นยาน ขึ้นยานนี่มันจะดูกูตายไง